โอเค แล้วก็มีของเล่นเก่าๆอีกหนึ่งหลังนะครับ ก็ เป็นบ้าน
บ้าน
แสนสุขนะครับ ก็จะเป็น
แสนสุขอะไรครับ เข้าได้แค่2คนนะครับ
บ้านทรหดครับ
บ้านจิ๋ว
บ้านทรหดครับ
บ้านจิ๋วมากเลยครับ ไปแล้วครับพร้อม
ไปรีวิวของเล่นกันต่อครับ ไปรีวิวของฟื้นของเล่นโบราณแล้วมาต่อกันที่ตู้2ครับ
ตู้สอง
ตู้2ก็คืออันนี้ครับ ตู้2
นี่คุณจิมอนเฮ้ย
คุณจีมอน โอ้เด็กจานดุ
นายมันจะวิ่งเลย
แล้วมันก็มีแมวพูดได้ครับ ก็ทานหมดไปแล้วนี่ก็เบนเทนครับ เบนเทนกำลังกดนาฬิกาครับ โอ้เด็กจานดุ ผมก็มีวูเบอรินครับ
ลูกบอลลิงกากานะครับกรงเล็บก็หุบไม่ได้ครับ
กรงเล็บ หุบไม่ได้
แล้วก็สาม ท่วนนะครับ
ฮะ
สามก๊ก
อ๋อ นู่นครับสามก๊กนะครับ ครับก็จะเป็นอย่างนี้ครับแล้วก็มีพวก Star Wars ครับ Star Wars ก็จะเป็นตัวนี้ครับ มันชื่ออะไรนะมันชื่ออะไรนะ
ไม่รู้ครับ
จำไม่ได้ครับไม่ได้ดูนานครับ
ไม่ใช่ นี่มันเฮ้ย
แล้วก็มีอนาคินด้วยครับนี่ครับอนาคิน
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่
จำไม่ค่อยได้ครับก็เอ็กซ์ลาเล็กนะครับ
นี่มันคนละตัวเลยเนี่ย
แล้วน้ำมันอะไรวะเนี่ย เนี่ยครับก็เป็นเอ็กซ์ลาเล็กครับเวลาเราเอาหน้าลงครับหน้ากาก
ข้างบนนี่จะเป็นพวกโมเดลนะครับ ส่วนข้างล่างนี่ก็จะ มันไม่ค่อยเป็นโมเดลเท่าไหร่
แล้วก็
นี่ครับไรเดอร์บ้าบออะไรไม่รู้ครับ
เว ลาหงายหน้าขึ้นก็จะเป็นอย่างนี้ครับเอ็กซ์ลาเล็กคือใส่หน้ากากครับแต่เวลาลงก็ จะไม่ได้ใส่ครับ
นี่คุณว่าวไปไหนครับ
ไม่ว่าครับ
โอ้เห็นช็อป
ครับก็จะเป็นอย่างนี้ครับว่า
เปิดระวัง
เป็น หุ่นยนต์นู่น น่ะ
นี่ครับนี่ครับ
มันคือ อะไรก็ไม่รู้ครับ
ขยายได้แค่นี้ คุณเห็นตัวสีเขียวตรงกลางไหมครับนั่นแหละโมเดลแต่ก่อนเก่ามากครับ
นู่นครับนู่นเลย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 ครับ
นู่นเลยครับ
ครับเดี๋ยวผมถ่ายให้ต่อ
ไม่ชัด
นู่นครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับนั่นแหละครับ อันนั้นแหละครับ โอเคก็ ขอลากันไปก่อนนะครับวันนี้ถ้าเกิดว่าใครชอบเงี้ยครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยครับก็ อย่าลืมติดตามผมครับคลิปใหม่ๆกับคลิปเก่าๆก็ต้องกด Subscribe กันเองครับวันนี้ก็สวัสดีครับ